ป้าสุจะชวนดูกระเป๋าของป้าสุนะคะนี่กระเป๋าของป้าสุ อันนี้นะ แบบนี้ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นรูปลูกตาเนาะ เขามีรูปลูกตาแบบนี้มาให้นะแล้วก็ให้ทำเป็นกระเป๋าโจทย์ก็คือทำให้เป็นกระเป๋า ป้าสุก็เลยถักให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้แปลงนะคะ แปลงลาย เขามีมาให้ตรงถึงขอบดำนะ เราก็ต้องแปลงลายให้มันกลายเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ ให้ความโค้งตรงนี้ให้มันมีแค่สองมุมให้กลายเป็นสี่มุมแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยายออกมาเพื่อให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ คราวนี้พอเราจะถักกระเป๋าเนี่ยเราก็ทำเป็นสองชิ้นนะแล้วก็ ป้าสุก็เอามาถักตอนนี้อันนี้เราพอคอนะพอคอเพื่อให้เขากลายเป็นชิ้นเดียวกัน ถักสองชิ้นรวบเข้าหากันแล้วก็ถักไปรอบนะคะแต่ตรงนี้พอถึงตรงนี้เราแยกเพื่อเอาไว้ติดซิปนะก็จะได้หน้าตาแบบนี้แต่สรุปว่าผิดโจทย์นะคะเพราะว่าขนาดใหญ่เกินนะเขาบอกว่าเขาตอนแรกเขาไม่ได้บอกขนาดนะ พอวัดอันนี้แล้วเท่าไหร่เนี่ย12 13 เซนนะคะเขาต้องการประมาณ11 เซนนะป้าสุก็ต้องไปถักใหม่นะลองถักขึ้นมาใหม่นะคะ เดิมตรงนี้นี่ตรงนี้นะคะเป็นพอหนึ่งคอเขาก็เลยยาวตาเขาก็เลยใหญ่ เราก็จะต้องลดขนาดข้างในนะก่อนเลยนะก็เลยตรงนี้ป้าสุใช้พอคอไม่ใช่ใช้พอหนึ่งคอนะแล้วตรงนี้เราก็ต้องมา พอขนาดต่างกันนะไอ้จำนวนหลักตรงนี้ก็จะต่างกันด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องแปลกออกมานะคะตอนนี้ถ้าเราขยับให้มันเป็นลูกตาลูกตานี้ขยับให้เป็นสี่เหลี่ยมได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้เราก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เขาสวยได้นะ เพราะงั้นก็ต้องทำให้เล็กสุดก็เลยต้องถักเล็กๆแบบนี้นะคะตรงนี้เป็นคอทอ นะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็ ตัวกระเป๋าเองเนี่ยได้นะคะประมาณ11 เซนนะแล้วก็ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมารวมกับริมนะ11 เซนนะคะ ก็ได้เป็นเกือบ12 เซน11 เซนครึ่งเพราะว่ามาถักริมติดให้เป็นแบบนี้ด้วยเพราะที่แรกก็จะเป็น2แนวใช่ไหมพอเป็น2ชิ้นก็มาถัก ควบกันแบบนี้แล้วก็ติดซิปแล้วก็ตอนที่เราถักเก็บตรงนี้เราก็ถักหูให้เขาเลย แบบนี้นะคะก็เป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้มาถักเพิ่มทีหลังนะ แบบนี้ค่ะ ก็เลยป้าสุก็เลยมาเล่าให้ฟังนะเพราะว่าการที่จะปรับในตรงนี้ เราจะต้องถักได้เราจะต้องรู้ว่าอ๋อคอทอเขาต่ำสุดนะเตี้ยสุดเลยแล้วก็ พอคอเขาจะสูงมาอีกนิดนึงพอหนึ่งคอสูงอีกนิดนึงพอสองคอก็สูงอีกนิดนึงเพื่อปรับให้มันกลายเป็นมุมตามที่เราต้องการแบบนี้ค่ะ ทฤษฎีก็สำคัญป้าสุไม่ได้มาจากทฤษฎีนะมาจากปฏิบัติแต่ว่าพอมารวบรวมแล้วมันก็ น่าจะเป็นทฤษฎีของตัวเองได้ ค่ะสวัสดีค่ะ